ตอนนี้มีโทษแล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่ตั้งใจว่าเดี๋ยวไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนเล่นหน้าบ้านก็ได้เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะทางด้านของผู้ช่วยผบ.ตร.และโฆษกตำรวจค่ะพันตำรวจโทปิยะอุทาโยกล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หมออยากจะให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อลดการแพร่เชื้อนะคะโดยทางกระทรวงวัฒนธรรมประกาศเลยค่ะให้งดกิจกรรมหลายอย่างอย่างเช่นงดการเดินทางกลับบ้านนะคะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอให้งดก่อนอย่าลืมว่าเราอาจจะเป็นคนที่นำเชื้อไปแพร่ให้คนที่อยู่ที่บ้านคนที่สูงอายุด้วยนะคะ งดกิจกรรมรดน้ำดำหัวนะคะงดจำหน่ายสุราขณะนี้ก็ประกาศไปแล้ว 20-30 จังหวัดด้วยกันค่ะก็เชื่อว่าหลายพื้นที่โดยเฉพาะถนนคนเดินต่างๆจะไม่มีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ส่วนของรถสาธารณะตอนนี้ก็ไม่มีให้บริการเช่นเดียวกันค่ะการเดินทางไม่ได้สะดวกอย่างที่คิดตำรวจก็ยังคงตั้งด่านตามปกติสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้แนะนำคือการอยู่บ้านเท่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุซึ่งตอนนี้เราสามารถจะทำบุญหรือว่าถ้าอยากจะอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะคะก็สามารถทำผ่านออนไลน์ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าจะวิดีโอคอลไปคุยกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นหน้าบ้านเรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทปิยะก็บอกต่อเหมือนกันบอกว่าใครที่ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะนำถังน้ำมาสาดหน้าบ้านเนี่ยเรื่องนี้มีความผิดนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของพรก.ฉุกเฉินก็มีข้อบังคับหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการไม่มั่วสุมในสถานที่ต่างๆที่อาจจะแพร่เชื้อได้ซึ่งการเล่นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นมีโทษเช่นเดียวกันค่ะ